พวงระยะห้อยย้อยค่ะ สวยมากแล้วก็หอมด้วย อืม อืม หอมค่ะ สวยไหมคะ <laughs> หอมอ่อนๆนะคะ สีม่วง สวยมากอ่ะ หอมเหมือนดอกอะไรไม่รู้ แต่หอมมาก สวยอ่ะ เป็นสาวเครือฟ้า เดี๋ยวพี่สาวตุ้มจะเอามาใส่ตรงหูนะ เป็นสาวเครือฟ้า สวยไหมคะ <laughs> สวยอ่ะ อืม หอมมาก ดอกอะไร อุ๊ย มันสวยเป็นสาวเครือฟ้าค่ะ อืม สวยระยะมองจากไกลๆนะคะ พวงระยะสวย สีม่วง ยาวไปตรงนู้นเลย แต่ว่าพี่สาวตุ้มไม่ได้ไปเพราะมีคนอยู่นะคะ สวยมากอ่ะ ลมก็แรงแรงนะ ต้นพวงระยะเลยอ่ะ สวยนะคะ สวยไหมอ่ะ อย่ามีผึ้งแล้วกัน ถ้าผึ้งต่อยพี่สาวตุ้มนี่ บวมไปทั้งหน้าเลย เห็นไหม สวยไหมคะ อยู่ในม่าน อืม หอมอ่ะ หอมเหมือนดอกราตรี เอาไปเอามามา โอ้ย หอมมาก พี่สาวตุ้มอยู่ในพุ่มดอกไม้ สวยไหมคะ สวยมากอะพี่สาวตุ้มชอบ แต่ว่าลมแรงนะ หนาว เมื่อกี้พี่สาวตุ้มเจอผึ้งตรงนู้นนะ ว่าถ้าตรงนี้มันมีนะ มันมาต่อยเอานะ พี่สาวตุ้มบวมทั้งตัวแน่ๆ หอมมาก พี่น้องเอ้ย สวยจริงๆอ่ะ ดูสิ พวงระยะเลยอ่ะ อืม <laughs> หอม หอมมาก อืม มันสวยอย่างนี้ แต่ว่าดอกมันเหมือนกับ สวยมากอะ พวงระยะห้อยย้อยพี่น้องเอ้ย ดูสิ สวยจริงๆอ่ะ <laughs> พวงระยะห้อยย้อย พวงระยะห้อยย้อย <laughs> สวย หอมมาก หอมมาก หอมอ่อนๆ เอาไปทำ น่าจะเอาไปทำ อ่า น้ำหอมได้หรือเปล่า สวยมากอ่ะ พี่น้อง <laughs> อืม ไม่อยากไปเลยทีเนี้ย นี่ดอกไม้แต่ดอก ดอกอะไรไม่รู้นะ ดอกเต็มพื้นเลยค่ะพี่น้อง สวยไหมอ่ะ สาวตุ้มเลิกงานแล้วมาเดินเล่น ก็เลยมาเจอดอกไม้ตรงนี้นะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยนะคะ มันสวย สวยเป็นธรรมชาติมาก คนก็ออกมาเดินกัน วันนี้เป็นวันแม่ นี่น่าจะเป็นดอกพุทธรักษานะคะ มีหลายสีนะคะ อันนี้สีม่วงสวยมาก มีสีฟ้า สีม่วง สีส้ม ก็สวยไม่น้อยหน้านะคะ ไปถึงนู้นเลย แต่พี่สาวตุ้มไม่ไปทางนู้นนะคะ ดอกหญ้าทุ่งหญ้าบ้านหลังนี้ไม่น่าจะมีคนอยู่ ปิดตาย มีปล่องไฟตั้งสี่ปล่องนะ อยากจะเข้าไปดูจังเลย แต่ว่ามันไม่น่าจะ พี่สาวตุ้มนี่จะเจอแต่บ้านร้าง บ้านร้างที่น่ากลัวนะ บ้านร้างหลังนู้นนะคฤหาสน์หลังนู้นที่พี่สาวตุ้มเคยพาเพื่อนๆไปชมยังหาคำตอบไม่ได้ นะคะว่าเป็นบ้านของใครมีใคร อยู่หรือเปล่านะคะ เพราะว่ากลางวันอย่างเงี้ย สี่ทุ่มเนี่ยมันยังไม่มืดเลยนะคะ เมื่อมันยังไม่มืดก็ไม่ต้องเปิดไฟ เมื่อไม่เปิดไฟพี่สาวตุ้มก็ไม่สามารถทราบได้ว่า จะมีใครอยู่ในนั้นหรือเปล่า ไว้ให้เป็นหน้าหนาวแล้วพี่สาวตุ้มจะมาพิสูจน์อีกครั้ง หลังข้างบนนู้นนะที่พี่สาวตุ้มบอกว่ามีปล่องไฟสี่ปล่องนะคะ หน้าต่างเปิดแต่ว่าไม่มีม่าน ส่วนอันนี้ก็เป็น เป็นเหล็กเศษเหล็กที่เขาทำเป็นดราก้อน เป็นมังกร บ้านหลังนี้ก็ปิดตาย บ้านหลังนี้ก็ปิดตายนะ หน้าต่างปิดตายหมดเลย หน้าต่างปิดตายหมดเลย เดี๋ยวพี่สาวตุ้มจะลงไปเป็นบ้านปิดตาย หลังใหญ่ด้วยนะคะ เป็นปิดตายทั้งหมดเลยอ่ะ ไม่มีเปิดหน้าต่างมันเป็นไปไม่ได้